พืชชนิดนี้นะ เดนมาร์กเขาเรียก lyng นะทุกคนเนี่ย จะคลุมพื้นที่ แบบกว้างมากเลยค่ะ แบบเป็นเป็นไร่ๆเลยนะทุกคน ในสมัยสมัยก่อนเนี่ย คือเดนมาร์กเขาจะมี พืชชนิดนี้เยอะค่ะ เนี่ย จะจะเป็นต้นลักษณะใบแบบนี้ทุกคน แล้วก็จะมีเป็นเป็นดอกลักษณะประมาณนี้ เนาะแล้วต้นเขาก็จะสูงแค่นี้แหละ เนี่ย ประมาณ หัวเข่าประมาณเลยหัวเข่าประมาณแบบช่วงสะโพกประมาณนี้ค่ะ ก็จะคลุมพื้นดินอยู่ประมาณแบบนี้ บางพื้นที่ตอนนี้ที่เดนมาร์กเขาก็จะยังจะแบบ อนุรักษ์ไว้ให้มันเป็นเหมือน เหมือนธรรมชาติ แล้วก็เป็น ให้เหมือน วันเก่าๆอะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ย ที่เป็นเตียนๆทั้งหมดที่เห็นทั้งหมดนี่คือใช่หมดเลยนะคะ